วัคซีนโควิด -19 ของสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกๆครับ ที่สามารถนำมาจำหน่ายได้ นะครับประเทศอื่นๆก็เป็นการค้นพบและวิจัยที่ตามมาในภายหลัง ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับ การเกิดเหตุการณ์ สถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าสงครามไวรัสไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเจตนาให้เกิดนะครับและมีเจตนาที่จะทำให้มันรุนแรงขึ้นเพื่ออะไรเพื่อต้องการขายวัคซีนนะครับเพราะที่ผ่านมาสภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนั้นตกต่ำอย่างมากตกต่ำจากการที่จะไม่นำเงินไปค้ำไม่นำทองไปค้ำประกันแล้วไปทำการพิมพ์ธนบัตรออกมาทำให้สภาวะเศรษฐกิจของยุโรปโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังล่มสลายอย่างหนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มาเริ่มต้นประเด็นในเรื่องของการต่างประเทศโควิด -19 ยังคงเป็นท็อปฮิตอยู่นะครับมาดูในเชิงสถิติกันนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาทุบสถิติทองลง นะครับในขณะที่ หลังทรัมป์ลงนามกฎหมายเยียวยาโควิด นะฮะน้ำมันนั้นก็ทำการปิดลบ นะครับตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รอมลงนามในการร่างกฎหมายเยียวยานะครับผลกระทบโควิด -19 มูลค่า 2.3 ล้าน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเพิ่มมุมมองแง่บวกต่อการฟื้นทางเศรษฐกิจปัจจัยนี้ฉุดทองคำปรับลดขณะที่ราคาน้ำมันขยับลงนะครับจากความกังวลต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ฮะซึ่งผมเรียนไว้ในเชิงงาน สังเคราะห์ ไว้ นะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 ขออภัยสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกนั้น นะฮะสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับจะเป็นบวกมากขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสิ้นปีเช่นกันคงเห็นชัดขึ้นนะครับ ในขณะที่ไวรัสกลายพันธุ์ตอนนี้ก็ทำให้อังกฤษนะครับติดเชื้อโควิด -19 ทะลุ 4.1 หมื่นคน สเปนตายทะลุ 50,000 คน นะครับสหราชอาณาจักรนะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งกลายพันธุ์จำนวน 41,385 ราย นะครับสูงสุดในประวัติการณ์ หลังการแพร่ระบาดสายพันธุ์ใหม่ของไวรัสอันเพิ่มอัตราผู้ติดเชื้อและช่วงวันหยุดยาวส่งผลทำให้เกิดเคสติดเชื้อใหม่ๆบางส่วนนะครับส่วนสเปนสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เลวร้าย ไม่แพ้กันล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็เสียชีวิตสะสมถึง 50,000 รายติดต่อกันแล้วฮะสำหรับตอนนี้การแพร่ระบาดโควิด -19 ทั่วโลกยังคงหนักกลายพันธุ์อีกต่างหาก นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นฮะ ตอนนี้ก็ อาการค่อนข้างจะหนักเจอไวรัสกลายพันธุ์อีกตัวชนิดเดียวกันที่พบในแอฟริกาใต้อังกฤษก่อนหน้านี้เจอของอังกฤษ นะฮะของญี่ปุ่นเจอของอังกฤษคราวนี้มาเจอของแอฟริกาใต้อีก นะครับญี่ปุ่น พบโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดียวกับพบในแอฟริกาใต้ถือเป็นครั้งแรกที่พบเชื้อดังกล่าวในประเทศแห่งนี้ที่กำลังเผชิญกับ การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับกลายพันธุ์อันเป็นสายพันธุ์เดียวกับที่เกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักในสหราชอาณาจักร นะครับนั่นหมายความว่าอังกฤษญี่ปุ่นตอนนี้ห้ามคนเข้าประเทศแล้วนะครับหลังจากที่การแพร่ระบาดเกิดขึ้นอย่างหนักและเจอถึง2เด้งเลยทีเดียวการกลายพันธุ์ทั้งฝั่งของแอฟริกาและก็ของอังกฤษด้วย ในขณะที่เอสตราเซเนกานะครับก็โวบอกว่าวัคซีนรุ่นใหม่มีประสิทธิภาพกำจัดไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ได้ นะฮะอังกฤษก็จ่อไฟเขียวที่จะมีการใช้อย่างเป็นทางการ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับสำนักข่าว AFP รายงานว่า CEO ของบริษัทยานะครับอังกฤษเอสตราเซเนกานะฮะ ปาสกาลนะครับยืนยันว่าบริษัทค้นพบนะครับสูตรยาลับที่เชื่อว่าจะป้องกัน ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังระบาดอยู่ได้โดยมีประสิทธิภาพ 95% จากการใช้ไปแล้ว 2 โดส ผู้ กำกับยาอังกฤษเล็งรับรองเพื่อให้ใช้ เป็นกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเขาได้บอกกับ Financial Times ว่านะครับพวกเราคิดว่าเราค้นพบสูตรลับ นะครับที่พบความสำเร็จได้ นะครับมีประสิทธิภาพหลังจากที่ให้โดสที่ 2 กับใครก็ตาม นะครับเขายังบอกอีกว่าข้อมูลถูกเผยแพร่ช่วงหนึ่งในอนาคตและเขายอมรับว่ามีปฏิกิริยาในแง่ลบออกมาอย่างกว้างขวางเหมือนกับพายุถาโถมเข้ามาจากบริษัท ที่ได้เปิดเผยข้อมูลครั้งแรกก็วัคซีนเอสตรา เซเนกาสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้สูงสุด 90% ขณะที่ประสิทธิภาพโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 70% โดยเสียงตำหนิชี้ให้เห็นถึงความไม่ชัดเจนและความโปร่งใสของข้อมูลที่ออกมานะครับ CEO ของบริษัทยายืนยันและก็ให้สัมภาษณ์ว่าวัคซีนของเขานั้นมีประสิทธิภาพป้องกันได้ถึง 100% ต่อวัคซีนโควิด -19 กลายพันธุ์ นะครับที่กลายระบาดในเวลานี้และเสริมว่าการทดลองขั้นที่ 3 สามารถพิสูจน์ได้เห็นว่าบริษัทของเขามีประสิทธิภาพ เท่ากับของไฟเซอร์และก็ BioNTech นะครับที่ 95% แล้วก็ โมเดอร์นาอยู่ที่ 94.5% ขณะเดียวกัน การพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพ นะครับล่าสุดพบว่านักข่าวของทัสนะครับของรัสเซีย นะครับ บอกว่าอเล็กซานเดอร์นะครับกินสเบิร์กนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแห่งชาติการระบาดวิทยาและ จุลวิทยากามาเรียา นะครับได้ยืนยันและก็ให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์24 News รัสเซียนะครับว่ารักษาได้จริงซึ่งก็เป็นการแข่งขันกันนะต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนขายได้ดีนะกว่าอาวุธด้วยซ้ำไปในสถานการณ์ปัจจุบัน สหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับทหารประจำการในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย ทหารของสหรัฐอเมริกาในเกาหลีใต้ เริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ในโดสแรก นะครับในสัปดาห์นี้ขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ในโสมขาวยังน่าเป็นห่วงจำนวนผู้เสียชีวิตรายวันพุ่งสูงขึ้นถึง 70 คน นะครับและยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละเป็นพันคนเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็คือการแพร่ระบาดที่กำลังเกิดขึ้น ในส่วนของสเปนก็เตรียมขึ้นทะเบียนพลเมืองที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับรัฐบาลของสเปนเตรียมทำฐานข้อมูลพลเมืองที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนโควิด -19 แชร์ให้ประเทศในสหภาพยุโรปหรือ EU ทราบแต่จะไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน นะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสเปนยืนยันผ่านสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นว่ารัฐบาลจะนะครับไม่ออกกฎบังคับให้พลเมืองทุกคนต้องฉีดวัคซีน นะครับ แต่เราทำทะเบียนบุคคลที่ปฏิเสธข้อเสนอนี้และแชร์ให้ประเทศหุ้นส่วนในสหภาพยุโรปทราบ นะครับเขากล่าวบอกว่าเอกสารชุดนี้จะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนและมีมาตรการปกป้องข้อมูลบุคคลนะครับอย่างสูงสุด นะต้องยอมรับนะครับว่าสเปนก็เป็นระบอบการปกครองในรูปแบบราชาธิปไตย นะครับสาเหตุเกิดจากความที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตยจนมากจนเกินไปก็มีคนปฏิเสธ ที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็อ้างว่าเป็นการละเมิดนะเขาไม่ฉีดก็ได้ทำไมต้องบังคับให้เขาฉีดอะไรประมาณนี้นะฮะก็บอกไม่เป็นไรไม่ฉีดก็ได้แต่ว่าจะส่งข้อมูลให้กับ EU คุณอย่าไปทำธุรกิจแถวประเทศอื่นก็หนังเหนื่อยเลยนะครับ ในขณะที่รัสเซียก็ยื่นคำขาดให้ วาลานีคู่ปรับของปูตินกลับประเทศทันทีหรือไม่ก็เตรียมตัว ทำการติดคุก นะครับรัสเซียก็ยื่นคำขาดนะครับให้อเล็กเซ นาวานีแกนนำฝ่ายค้านที่เป็นปฏิปักษ์ของ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียขึ้นเครื่องจากเยอรมันกลับมารายงานตัวที่ สำนักงานราชทัณฑ์ในกรุงมอสโกหรือไม่ก็เตรียมตัวติดคุกหากกลับมาภายหลังจากนั้น นะครับว่านาวานีถูกส่งไปรักษาที่เยอรมนี นะครับ หลังล้มหมดสติระหว่างการเดินทางโดยเครื่องบินจากไซบีเรียไปยังกรุงมอสโก ทางรัฐบาลตะวันตกเชื่อว่าถูก สารพิษทำลายประสาทโนวิช็อกนะครับเป็นสไตล์การลอบสังหารที่ใช้มาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตทางการรัสเซียอ้างไม่พบหลักฐานว่านาวานีโดนวางยาแต่ยืนยันว่าไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับเรื่องนี้นี่ก็เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในรัสเซียยิ่งกว่าในหนังเลยซ้ำไป ในขณะที่สหรัฐอเมริการวมทั้งทรัมป์ก็ยิ้มออกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกานะครับมีการโหวตหนุนเงินเยียวยาโควิดขั้นต่ำคนละ 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกาลงมติ 275 ต่อ 135 เสียงอนุมัติตามข้อเสนอของทรัมป์ให้เพิ่มวงเงินในเช็คผู้เยียวยานะครับจากขั้นต่ำ600 ดอลลาร์เป็น 2,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่ยังไม่แน่ว่าข้อเสนอนี้จะผ่านด่านสวรีพับลิกันที่มีเสียงข้างมากในวุฒิสภาหรือไม่ นะครับสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์ก็ขู่ว่าจะไม่ยอมลงนามนะครับงบประมาณแพ็กเกจเยียวยามูลค่า 2.3 ล้านล้านบาทขอไปล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหากสภาคองเกรสไม่เพิ่มวงเงินในเช็ค ที่สั่งจ่ายตรงให้กับอเมริกันชนขั้นต่ำ600 ดอลลาร์สหรัฐเป็น 2,000 ดอลลาร์สหรัฐและตัดงบประมาณด้านอื่นๆที่ไม่จำเป็นลงซึ่งทรัมป์ทำแบบนี้ฮะก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ในขณะที่รีพับลิกัน นะครับเททรัมป์นะครับกลางสภาลงมติ เพิกถอนวีโต้ร่างกฎหมายงบประมาณของกระทรวงกลาโหม นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะครับที่เดโมแครตครองเสียงข้างมาก ลบล้างการวีโต้ใช้สิทธิวีโต้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อร่างกฎหมายนโยบายกลาโหมมูลค่า 740,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่ตอกย้ำนะครับให้เห็นถึงความแตกแยกภายในรีพับลิกันนะครับในช่วงสัปดาห์ท้ายๆก่อนการดำรงตำแหน่งของทรัมป์เป็นงบประมาณของกระทรวงกลาโหม เรื่องประหลาดน่าสนใจเกิดขึ้นสุดยอดเด็กชายวัย 12 ปี ทุบสถิตินะครับจำสัญลักษณ์หางเครื่องบินได้จนเป็นที่โจทย์ขานกันไปทั่ว นะครับ เด็กชายวัย 12 ขวบซึ่งพักอาศัยอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทุบสถิติกินเนส World Record นะครับด้วยการระบุสายการบินต่างๆได้จากสัญลักษณ์บริเวณหางสายการบินได้ถึง 39 สายการบินภายในระยะเวลา 1 นาที นะครับซึ่งเขาก็ มาจากเมืองนะครับ ยานาของอินเดียปัจจุบันพักอาศัยอยู่ในอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้รับการยกย่องจาก Guinness World Record ในฐานะบุคคลที่ระบุชื่อสายการบินจากหางของเครื่องบิน ได้มากที่สุดภายในระยะเวลา 1 นาที นะครับชื่อเซนฮาร์ตนะครับหลังจากเขาสามารถระบุชื่อสายการบินขณะถ่ายภาพหางสายการบินต่างๆได้ถึง39สายการบินในระยะเวลา60วินาที เด็กชายรายนี้บอกว่าแม่ของเขาเป็นคนช่วยเหลือในด้านการเตรียมตัวนะครับด้วยการจัดทำภาพสไลด์ PowerPoint ภาพหางของเครื่องบินของสายการบินต่างๆเขามีความจำภาพที่แสนพิเศษ และปกติไม่เคยลืม ภาพไหนเลยเมื่อครั้งที่เขาได้เห็นมาแล้วก็มีความสนใจ นะครับต่างๆนานาและอยากรู้เจาะลึกรายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นนะครับ แม่ของเด็กกล่าวว่า แม้เขาจะชอบธงชาติแม้เราจะมุ่งเน้นทำสถิติของ Guinness World Record นะครับเกี่ยวกับหางของเครื่องบินเพราะว่ามีความจำเป็นมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยเช่นกันแม่ของเด็กชายให้สัมภาษณ์กับ กัวนิวส์นะครับที่มาของ UPI นะครับโดยภาพรวม นะครับสถานการณ์ของโลกตอนนี้โควิด -19 ยังคงหนักอยู่นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษแพร่ระบาดไปฮังการีเยอรมนีแล้วก็ไปประเทศต่างๆลามไปใน ญี่ปุ่น นะครับไปที่ เกาหลีใต้ นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่พบใหม่ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ปกติซึ่งองค์การอนามัยโลกบอกว่าถ้ามีการแพร่ระบาดแบบนี้ก็จะเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอีกสายหนึ่งการกลายพันธุ์เกิดขึ้นในไนจีเรียในแอฟริกาใต้นะครับในญี่ปุ่นเจอทั้งสองสายเลย นะครับแต่สิ่งที่สำคัญและน่าสนใจก็คือว่า วัคซีนโควิด -19 ของสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกๆครับ ที่สามารถนำมาจำหน่ายได้ นะครับประเทศอื่นๆก็เป็นการค้นพบและวิจัยที่ตามมาในภายหลัง ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับ การเกิดเหตุการณ์ สถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าสงครามไวรัสไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ เป็นเจตนาให้เกิดนะครับและมีเจตนาที่จะทำให้มันรุนแรงขึ้นเพื่ออะไรเพื่อต้องการขายวัคซีนนะครับเพราะที่ผ่านมาสภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนั้นตกต่ำอย่างมากตกต่ำจากการที่จะไม่นำเงินไปค้ำไม่นำทองไปค้ำประกัน แล้วไปทำการพิมพ์ธนบัตรออกมาทำให้สภาวะเศรษฐกิจของยุโรปโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังล่มสลายอย่างหนัก สงครามที่ต้องพิจารณาจะให้เกิดในช่วงระหว่างนั้นคือสงครามไวรัสและสงครามอาวุธสุดท้ายคนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองนี้ตัดสินใจเดินสงครามไวรัส นะครับตอนนี้วัคซีนขายดีกว่าอาวุธด้วยซ้ำไปและหายากยิ่งกว่าทองคำ สิ่งเหล่านี้ผมเคยสังเคราะห์ไว้และตอนนี้คงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก